ตัว Korea นะครับ นี่นะครับ เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่สาม นะครับแล้วก็ในส่วนของการคำนวณนะครับเดือนนี้ใครที่เป็นคนใหม่เนี่ยนะครับมาถึงปั๊บก็คือเก็บสิบคะแนนท่องเที่ยวได้เลยนะครับคือเดือนนี้เราเก็บสิบคะแนนท่องเที่ยว ส่วนเดือนหน้าเนี่ยก็ยี่สิบ สามสิบตามตัวเลขนี้เลยสี่สิบห้า ห้าสิบห้า เจ็ดสิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อย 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 ได้หกร้อยสิบห้าคะแนนรายได้รวม สามแสนเก้าพัน บาท หนึ่งที่นั่งคือ ห้าหมื่น คือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็เอ่อหนึ่งสองที่นั่งก็คือ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของตรงนี้จากนั้นเนี่ยเรามาดูหน้านี้นะครับคะแนนมันคิดยังไงสำหรับโปรพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนนี้นะครับเดือนธันวาคมเพียง เรานะครับทุกคนมียอดส่วนตัว หนึ่งพัน พี วี นะครับและให้การสปอนเซอร์ supervisor ใหม่ ที่สมัครในเดือนนี้เท่านั้นไม่ใช่ว่าสมัครในเดือนที่แล้วพฤศจิกายนมาปิดธันวาคมปิดซุปธันวาคมไม่ได้ไม่นับนะครับ นับเดือนต่อเดือนคือเดือนนี้ที่สมัครใหม่คือในเดือนธันวาคมแล้วปิดซุป จาก Member เป็น เอส วี Supervisor นะครับและเอกสารชัดเจนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ไม่มีการเรียกร้อง จากเอกสารเพิ่มเติมจากบริษัทถือว่าเป็นดำรงคุณสมบัติชัดเจนและถูกต้องสมมติว่าอายกตัวอย่างสมมติว่าคุณกบใช่ไหมคำถามก็คือว่าแล้วเขาบวกยังไงในเดือน พฤศจิกายนมี หนึ่งหมื่น พี วี ฝั่งอ่อนอายกตัวอย่างสมสมมุติอย่างนี้นะครับแล้วบริษัทบอกนักธุรกิจ
ค่ะ
M ข้อที่หนึ่งนักธุรกิจ เอ็ม ตาที่มียอดธุรกิจทีมอ่อนในเดือนธันวาคมหกหกมากกว่าพฤศจิกายนหกหก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ก็คือหนึ่ง ก็คือ หนึ่งพัน ถูกไหมเอา หนึ่งหมื่น คูณด้วยเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับก็คูณด้วย
คูณสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
หารด้วยร้อยเท่ากับหนึ่งพัน
นะครับก็เท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บวก หนึ่งหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเดือนนี้ นะครับเดือนธันวาคมไอ้เดือนพฤศจิกายนสมมุติว่าถ้าคุณกบคำถามก็คือว่าคุณกบมี หนึ่งหมื่น พี วี แล้วบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันพีวีเท่ากับในเดือนธันวาคมทำได้
หนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี วี เท่ากับคุณกบได้ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ไงบริษัทบวกให้อีก สิบ คะแนนรับคะแนนท่องเที่ยวเพิ่มทันทีอีก
โอ้
สิบ คะแนนเท่ากับว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สิบเอ็ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนในฝั่งอ่อนเท่ากับ หนึ่ง คะแนนท่องเที่ยวเท่ากับว่าเราจะได้
ใช่
สิบเอ็ด คะแนนท่องเที่ยวบวกด้วยสิบเป็น
สิบเอ็ดคะแนน
ยี่สิบเอ็ด คะแนนท่องเที่ยวทันทีในเดือนนี้
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเรามี หนึ่งหมื่น คะแนนในเดือนพฤศจิกายนแล้วเราทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน พี วี ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน พีวี
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี เท่ากับ สิบสอง คะแนนบวกด้วย สิบห้า เป็นยี่สิบเจ็ด
สิบห้ายี่สิบเจ็ดคะแนน
คะแนน ถ้าในเดือนพฤศจิกายนเราเราเราทำได้ หนึ่งหมื่น คะแนน แล้วเราทำในเดือนธันวาคมมากขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน พี วี หนึ่งหมื่นสามพันพี
ใช่
วี เท่ากับเราได้ สิบสาม คะแนน บวก ยี่สิบ คะแนนเป็น
ยี่สิบคะแนน
เท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม
สามสิบ สาม คะแนน ถูกต้องไหมครับ ถ้าในเดือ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 นนี้เราทำได้มากกว่าเดือนที่แล้ว
ใช่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าก็เดือนเรามีหมื่นก็จะเป็น หมื่นสี่พัน ไง
หมื่นสี่
ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เป็นหมื่นสี่หมื่นสี่เราเก็บ
สิบสี่บวกยี่สิบห้า
สิบสี่ คะแนน บวก ยี่สิบห้า คะแนนเป็น
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า คะแนน สามสิบเก้า คะแนนท่องเที่ยว แล้วถ้าเรามีหมื่นคะแนนในฝั่งฝั่งอ่อนในเดือนอะไรครับ
ที่แล้ว
พฤศจิกายน แต่เราทำได้ หมื่นห้าพัน เท่ากับเราทำเพิ่มขึ้นมา
หมื่นห้า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง
สิบห้าบวกกับสามสิบ
สิบห้าบวกสามสิบ
สี่สิบห้า
เป็น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า คะแนนท่องเที่ยว เคลียร์ไหมครับ
โอ้ย
พูดเองยังขนลุกเองเลยนะ นะครับ แล้ว ข้อสอง นักธุรกิจเอมตาที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ในเดือนธันวาคม รับคะแนนท่องเที่ยวเพิ่มทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราทำได้ สิบ ก็บวก สิบ เป็น ยี่สิบ ถ้าเราทำได้
ยี่สิบ
สิบห้า ก็บวก สิบห้า เป็น สามสิบ ถ้าเราทำได้
สามสิบ
ยี่สิบ ก็บวกอีกยี่สิบเป็นสี่สิบ
บวกอีกยี่สิบ โอ้โห
ถ้าเราทำได้ ห้าสิบ ก็บวกอีก ห้าสิบ เป็น ร้อยหนึ่ง ยกตัวอย่างแบบนี้ นะครับ ก็คือคือคูณสองเลยสำหรับเพื่อนใหม่ เคลียร์ไหมครับสำหรับ รางวัลการท่องเที่ยวโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ใช่ ใช่ใช่ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่
กับธุรกิจ AIMSTAR นะครับ ฉะนั้นนี่คือโปรโมชั่นนี้ต้องต้องไปโฟกัสดีๆนะครับ